วันนี้เรากำลังจะพามาแก้ปัญหาหน้า กรามใหญ่ๆ หน้าบานๆนะคะ สาวๆท่านไหนที่มีความกังวลใจว่าโอ้ยหน้าฉันเนี่ยกรามใหญ่จังเลย หน้าฉันเนี่ยบานจังเลย แก้มนี่ห้อยบวมป่อง เราจะมารู้เทคนิควิธีการแก้ปัญหานะคะ นี่ อันนี้ที่เห็นอยู่เป็นเทคนิคของการ WAXหน้า สามารถแก้ปัญหาหน้าบานกรามใหญ่ได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน สามสาเหตุหลักๆที่ทำให้หน้าเราบานกรามเราใหญ่ เกิดจากอะไร สาเหตุแรกเลยก็คือเกิดจากกรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์เนาะ เพราะโครงหน้าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน คุณพ่อคุณแม่ก็ให้เรามา เราก็จะแบบเออหน้าไม่เหมือนกันนะ แล้วก็สาเหตุที่สองเลยนะคะ ก็คือไขมันสะสมบนผิวหน้า ไขมันสะสมเนี่ยก็คืออาหารที่เรากินของที่เรากินนะคะ สาเหตุที่สามนะคะก็คือกล้ามเนื้อมัดบดเคี้ยว เวลาที่เราเนี่ยเคี้ยวข้าวส่วนใหญ่เราจะเคี้ยวข้าวข้างเดียว พอเราเคี้ยวข้าวข้างเดียวเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยกรามใหญ่ มันจะทำให้หน้าของเราไม่เท่ากัน ฉะนั้นวันนี้ท่านมีเทคนิคง่ายๆเลย อย่างในกรณีตอนนี้พี่ลีนะคะ พี่ลีเป็นหุ่น พี่ลีมีปัญหาเรื่องกรามใหญ่หน้าค้อยและ
แล้วก็ร่องแก้มค่ะ
ร่องแก้ม
ร่องแก้ม
ฉะนั้นเมื่อกี้นะทันเริ่มที่จะ WAXหน้ามาแล้ว อันนี้ เรากระตุ้นตรงจุดนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ หลังจากเราทำตรงนี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง อ่ะเพื่อนๆมาจับหน้าหน่อย มาจับหน้าพี่ลีหน่อยเป็นไงบ้าง
โทษนะ วิอันนี้หายไป
คำสองฝั่ง
เลย
เป็นไงน้องเมย์
ดูกรอบหน้าชัด
อ่ะพี่เมย์มาบอกหน่อยเร็ว
แบบ
พี่เมย์บอกเพื่อนๆหน่อย
จับรู้สึกถึง กรอบหน้าที่ชัดขึ้นค่ะ เมื่อเปรียบเทียบสองข้างเนี่ยข้างนี้จะมีก้อนๆอยู่
อืม
แต่ข้างเนี้ย แทบไม่มีเลย เริ่มตั้งแต่
อืม
ตรงเหนียงเนี่ยนะคะ แล้วก็ขึ้นมาถึงตรงกรามตรงนี้ค่ะ หายไปเลยมหัศจรรย์มากค่ะ
มหัศจรรย์มากค่ะ พี่เมย์นะคะ เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่เรียนเสร็จปุ๊บ พี่เมย์ไปรับลูกค้าเลย ไม่ได้รับลูกค้า
ฝึกทำกับสามีค่ะ
เพื่อนๆอยากเห็นไหมคะ ว่าหน้าแฟนพี่เมย์เปลี่ยนไปแบบไหนอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นถามก่อนเลย พี่เมย์เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการนวดหน้ามาก่อนไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเทคนิคในการนวดหน้ามาก่อนเลย ไม่เคยมีประสบการณ์เลย
ไม่มีไม่มีพื้นฐานอะไรเลย
แต่พอนวดหน้าแฟนเสร็จปุ๊บ แฟนพูดประโยคแรกว่าอะไร
ใช้แอป ถ่ายหรือเปล่าทำไมหน้าเปลี่ยน
โอ้ ไม่ได้ใช้แอป แต่ใช้แค่สองมือ สองมือของใครคะ
ของเมย์เอง
สองมือของพี่เมย์เองค่ะ ในการทำหน้านะคะ หน้าเปลี่ยนไปได้เลย นี่คุณเห็นไหม สังเกตนะ หน้าดูที่หน้าจอนะคะ จากที่ผิวห้อยคล้อยย้อยกระชับขึ้นไหม กระชับขึ้นเลยทันทีนะคะ นี่แล้วก็หน้าหน้าสองฝั่งไม่เท่ากันกลับกลายเป็น เท่ากัน หน้าเรียวเท่ากันเลย แล้วผิวนี่เต่งตึงนะคะ หนังตาที่ตกก็ยกขึ้น จากหน้าที่บวมๆบานๆนี่ก็ยกขึ้นนะคะ โอป้าค่ะ ได้โอป้าเลยค่ะ ขอบอกนะคะ เก่งไหมคะเอาตบมือให้เพื่อนสิคะ รออะไร ย นี่ค่ะพี่เมย์ค่ะเป็นอีกหนึ่งคำตอบให้กับพวกเราได้นะคะเห็นร่องตรงนี้นะคะทำไปก็พูดไปนี่คือร่องแก้มกับร่องน้ำหมากเป็นไงคะตื้นขึ้นไหม
ตื้นขึ้นมากเลยค่ะ
อืมตื้นขึ้นมากเลยสุดยอดเลยเห็นไหมคะ
แล้วก็หน้าใสขึ้นด้วยอะ
อ่าหน้าใสขึ้นด้วยสุดยอดเลยเห็นไหมคะ
ว้าวค่ะครู ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเลยจะมีปัญหามากนะคะแถวเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
มันจะแบบเป็นร่องนะคะ
ตรงนี้ก็คือร่องแก้มกับร่องน้ำหมาก
ตื้นขึ้นเลยค่ะ ร่องแก้มค่ะ คลาสแรกอะค่ะนวดกระชับแล้วก็มากัวซานะคะยังยังไม่ยุบขนาดนี้เลยนะคะใช่
อืม อืม ตอนนี้
แว็กนี้ ยุบไปเลยค่ะ
ยกไปเลย
เฮ้ยมีความหวังอะว่าหน้าเราแบบว่าสามารถวีได้อะ
อ่า ใครก็ตามที่บอกว่า WAXหน้าแล้วหน้าเปลี่ยนได้จริงหรือเปล่าวันนี้เรามาสาธิตให้ดูกันเห็นเห็นแล้วแล้วก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับการลงมือทำวันนี้ลงมือทำให้เห็นตาก็มองให้เห็นนะคะทำให้เห็นขนาดนี้คุณต้องมาสัมผัสเองแล้วล่ะถ้าคุณอยากหน้าสวยอยากหน้าเด็กแบบเรียนรู้แค่ครั้งเดียวแต่ได้เทคนิคนี้ไปดูแลผิวหน้าตัวเองได้แบบตลอดชีวิต